สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ อ่ะมาหอดแล้วพี่น้อง นี่ครับใบนี้ครับ ตกลงเอาใบนี้เนาะ ก็คือยกขึ้นครับยกขึ้นใส่ ตะเตะ วางแผนว่าสิเปลี่ยนสี กระบะตัวลูกหรือว่าสิเปลี่ยนสีกระบะตัวแม่ครับ ต้องรอเบิ่งก่อน เปลี่ยนสีกระบะตัวแม่ก็เป็นสีน้ำเงินคือกันเนาะ สีน้ำเงินดำก็งามอยู่เด้เนาะ น้ำเงิน น้ำเงินดำหัวดำ อ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ อ่ะอันนี้เขาก็วางมาเพื่อ เพื่อมีโครงการหาได้เปลี่ยนเป็นดำเนาะ สามารถเฮ็ดดำได้ ว่ากันอีกแบบหนึ่งครับ ล้อมึงเนาะ อ่ะล้อชมเขาเจ้ายกครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อ่ะเริ่มทำการแล้วครับพี่น้อง คือ โฟโฟกรีบก็รถเงียบยกครับ โฟกรีบก็รถรถเงียบยกขึ้นครับให้เขาถอยใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยววางตำแหน่งอยู่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะถอยใส่ ให้ โชเฟอร์มือฉมัง ไล่สางไงเขาเป็นผู้ถอยครับ เรื่องงามย้ำดีแล้วพี่น้องมากับฝ่าครับฝน <laughs> ยกขึ้นข้างแล้วเขาก็จะยึดไปครับ เชื่อมยึดไปไปบ้านไปอู่ครับ เพื่อที่ทำการ ยึดให้แน่นครับ มากับฟ้ากับฝนครับพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวหยดลงมาเด้อ พญาเถียนเลย เย็นเย็นเย็น ให้ผมยกกระบะแล้วกัน <laughs> แทงบูมออกมาจากหน่อยได้ปะ บ่ไหวแล้วเตี้ย คืนนี้คืนนี้ โอ้ไปหลาย เดี๋ยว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 เบียดซ้ายอีกหน่อยหนึ่ง แทงแทงเจ้าเจ้า อ๋อ เบียดซ้ายอีก เดินหน้าไหม พอพอพอ พอแล้วพอแล้ว พอพอ ตรงตรงตรง ตรงตรงตรง ตรงมาตรงมาก่อนตรงมาเลยตรงมาเลย ประตูรถด้วย ขวาขวาขวา ขวา ขวา มันติด อ่ามามาเรื่อยๆเรื่อยๆ มาก่อน เอกเอก ตามตามตาม
พี่ลองเอาเอาเอาลงก่อนไหมแล้วค่อยขยับใหม่
ได้ได้ครับได้ได้ ขยับออก เจ้าหดบูมเข้าไปน้อยนึง หดบูมเข้าไป
เออนั่นแหละได้แล้วนะเข้ามาแล้ว
โอ้ยอันนี้ไม่ได้เลาะออก เอาห้องใหม่ไปก่อนนี่มันต่อแก๊สมันเลาะตัวนี้ออกก่อนเนอะนี่
ลูกพี่ลูกพี่เอาไปก่อนกันมันบ่ได้ต้องถอยไป
อ่ะอ่า มันต้องได้เลาะพวกไอ้ที่มันเลยอันคันซีตัวนี้ออกมา ครับ ลงก่อนลงก่อนข้างไว้ก่อนก็ได้ ถอยอีกน้อยหนึ่งเลยปะทั้งทั้งท้ายถอยเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทางพี่นะทางผมหน่อยหนึ่ง มาทางผมอีกหน่อยหนึ่ง
ยกขึ้น
ให้มันลงลงป้าลงเลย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 อ่ะให้มันค้างไงตัวนี้ตัวนี้ผมเสริมไว้บางๆนึง อ่ะอ่ะ มันต้องมันต้องรอดูก่อน เออเขาเอาไปออกไปพุ่น
ถอยนั่นก็ได้ถอยตอนนั้นก็ได้
บอลลนออกมั้ง
ไปประตูหรอวะ
เขาบอเอาไม่ออกก่อนวะ
มันว่างง่ายก็ได้
มันวางงาลงมาได้มันหลุดออกมาได้
ว่ายกขึ้น ยกขึ้นเพื่อนยกไม่ออก
โอ้ฝนมา เดี๋ยวเขาไปไปงัดทั้งน้ำต้องได้เลาะ เลาะอันนี้ออกก่อน นี่นี่นี่ตัวยึดนี่ มันต้องไปเลาะออกก่อนมันมันบ่ได้
ของเพิ่นมันมีเนาะ
พุ่นแกดมันอยู่พุ่นแกดอยู่ทางหนาเอาไปงับทางหนาไปงับแตงเอาทางหนา โอ้ เบียงว่ะ ติดตัวนี้ตัวเดียว
ทางหุ่นมุมนี้เนาะ
เดี๋ยวทางหุ่น ได้เยอะเดี๋ยวควายควายงับไปเอา เอาฝนมาแล้วพี่น้อง ฮะ เออเออ เอาพี่น้อง แล้วนี่ยกขึ้นแล้วครับ กำลังยับยับยับเขาใส่หม่องใส่บ้องเลยครับ โอ้เป็นไงพี่น้องจำบ่ คือสิซ้ำนี่สูงบ่ครับ อ่าสูงบ่ หรือว่า พอสวยงามหรือว่าจังไดครับ เดี๋ยวต้องวัดมังกรความสูงของ ของรถกฎหมายเขาเจ้าให้สูงได้จักเมตร ต้องคิดมังกร สูงเกินไปกับว่าสวยปานใดครับ โอ้ขอยปีนขึ้นคุ้มผ้าใบไหวบ่นี่สูงปานนี่ นะอยู่มาไหนครับ อยู่ต้องอยู่มาไหนครับ อ่ะ วางตำแหน่งมันกันครับ กฎหมายเขาให้สูงเท่าไหร่กว่า หูปะ จากพื้นฮอด ขอบ แต่รถใหม่ๆเขาก็สูงกว่านี้เนาะ ปัญหาเปิดคางเปิดหยังนี่แล้ว <laughs> สูงอุบัติโลด ดันเลยดันเลย ดันไทย อีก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  ไปอีกเลยมันนานาเลย อีก เออ เออ ได้ปะตรงปะซ้ายขวาตรงปะ
เอาพวกพี่ตามใหม่ตามตามใหม่มาเลยนี่กัน
เออเจ้าควายอยู่ทั้งข้างเอาเอาเอาเล็กกว่า สูสี
พอดีเลยเนี่ยพอดีเลย
พอดีแล้ว
พอดีเลยเนี่ย พอดีเราเลยเหรอ เอาได้เลย พออีกขยับ
เดี๋ยวมึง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  ความเหมาะสมกัน แต่ก็อยากโหลดลงอยู่ดอกมันบ่สวย
เขาต้องไปยกลูกใจดับเลยเนาะ
บ่ผมก็สิ
ขยายออกเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มใช้ดำนะ
ถ่ายว่า เดี๋ยวนี้คือท่านได้ใส่ดำคือความคิดผมไปนี่ผมอยากเลาะออกแล้วมาเฮ็ดใส่ข้างแล้วก็กวมกวมกัดสีลง
เอา ตัวนี้ลงมาวางตัวนี้
อ่า
แล้วก็ตัดตัวนี้ออกขยายออกมาไว้ข้างข้าง
อืมกวมกวมลงนะบอกง่ายซะ อ่ะเดี๋ยวจังค่อยไป
ได้เยอะครับ
วางแผนล็อกเลย
นี่ละ
ยึดเขาจี เขาจียึดแบบไหนยึดแบบ เด็ดยึดดงดงดงที่ตายดิ เสียครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามผมงานเนาะว่า สิเป็นสภาพใดครับนี่แหละครับคร่าวๆเนาะ ตอนนี้ก็สูงกว่าเมียอยู่สิเปลี่ยนสีเมียจากสีดำมาสิเป็นสีน้ำเงินครับ เดี๋ยวเจอกันนะพี่น้องเดี๋ยว ไทยมึงอีกทีหนึ่งครับตอนล็อกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง โอซีโอซี อ่ะไอ้เมียบ้านเฮาบักลาเอ้ย ยึดมาพี่น้องยึดทางลูก
สีฟ้างามเลย
สีฟ้างามงาม
สีดำมันบ่ลุงเรื่องวะเปลี่ยนสีจ้ะ
มันลุงอยู่แต่มันบ่
มันบ่ สีดำมันยากกันบ่สีดำมันยากกัน
บ่บ่ดวก โอ้ราคาราคามึงราคาเนี่ยลูกพี่พ้นบ่
เฮ้ยห่างสิบตัวสองตัว หัวลากโน่พุ่นเหรอ เลย
อ่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ทางผาดบุรีรัมย์ครับ กะเนี่ยครับกลับบ้านแล้วพี่น้อง
อืม
มันดินบักคักเด้เนี่ยยันตกหลุมปุ๊บมันดินจังสี่บักคักเด้ ลูก
เกี่ยวไปทางสามก็เดียวเดี๋ยวสเตย์ฮัทบ่ทัน
บ่มาหัดก็ได้
โอ้มันติดดินฮอด การเกี่ยวไปคักบ่ได้
เดี๋ยวไปหาไปเมืองจอดหนทางว่ามันสิแจ่มซ้ำไหนพี่น้อง <laughs> หวานเจี๊ยบ
ได้ เห็นเห็นว่าหัวเก่าเขาไปเห็นนั่น
เออเขาล้อมเขาล้อมกันมาไหมดิ
เห็นเสียหัวอยู่ หลัวมันขึ้นมาใหม่
อ่ะเมืองพี่น้อง กลับบ้านเราครับลักลอยอยู่
นี่ก็มาอยู่เรื่องเนาะ เอ้ยไป
โอ้สูงเกินเจ้านาย <laughs>
โอ้สนุกงาม
แต่คันงามๆแต่เนาะ ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหกล้อดำทางพาด บุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์สุรินทร์
เอาว่าถึงเตีย
เออ
ถึงเตีย
เอาไปเกียร์รถเกียวคืออยู่นะ
ถึงเตียมี
ประมาณนี้ครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ